จ๊ะเอ๋อ้วน <laughs> อ้วนอาบน้ำในมือเนี่ยบักละ โอ้ยบักละขึ้นรอทำมือน่ะ บักละท่ายาม่วง เป็นหมาม่วงใช่ไหม เป็นหมาม่วงใช่ไหมอ้วน อาบน้ำทายาแล้วก็รูปหล่อหล่อไหม หล่อไหม <laughs> โอ้ยสบายตัวแล้วเนี่ยแม่ทายาให้ ยาม่วงพี่น้องเป็นโรคผิวหนัง บ่หายดอก อาบน้ำทายาให้มันก็แห้งแก้คันได้จ้ะก็บ่หายสนิทดอกแต่ว่าแห้ง ก็ได้อีกโดนเติบพระธาตุที่หนึ่งน้องหลานเนาะ เนาะ อุ้มไปอาบน้ำก็จนว่าปวดหลัง <laughs> ย้อนอยากให้ลูกหล่อไหนขอมือขอมืออ้วน โอ้โอ้ ว่ารูปหล่อ ว่ารูปเออ ไปออกกำลังกายเลยไป ไปออกกำลังกายเลยอย่านะ อย่ายิงแค่ใส่แม่นะ เดี๋ยวไปโผดวัดเด้ไปไหม ไปออกกำลังกายไป up and down ไป up and down ไปไหม ออกไหมกำลังกายออกไหม พูดมา up and down ไม่ออกเหรอออกไหม up up ไม่ออก เดี๋ยวแม่พาไปออก up and down ถุงเงินอ้วนจะไปออกกำลังกายแล้วนะเออถุงเงินไปไหม ไปกับอ้วนไหม ถุงเงินไปไหมลูก ฮะถุงเงินไปไหม ฮะ ไอ้น้อยไปไหมออกกำลังกายน่ะ นอนหัวปิวเวิงเวิงอยู่เอ้ย จะไปออกกำลังกายกับแม่ไหมกับพี่อ้วนเนาะคุณผู้ใดกินข้าวแล้วถ้วยเต็มเลย อ้วนถ้วยข้าวอ้วนด้วยนี่ อ้วน